สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเล่าเรื่องหลอนตั้งท้อง6เดือนออกจากบ้านกลางดึกเจอผีปอบตามเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์คุณปลายเจ้าของช่อง TikTok เปิดใจกับ khaosod ออนไลน์หลังจากแชร์เรื่องราวสุดหลอนตั้งท้องได้6เดือนและออกไปกินข้าวกลางดึกสุดท้ายโดนผีปอบตามหลอนทั้งครอบครัวคุณปลายกล่าวว่าตอนท้องได้6เดือนแล้วซึ่งท้องนี้เป็นท้องที่2วันเกิดเหตุเวลาประมาณ 22:10 น.รู้สึกหิวข้าวมากจึงชวนลูกและสามีขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของกินข้างนอกบ้านก่อนจะกลับมาที่บ้านก็ได้กลิ่นยาหอมและกลิ่นหมากลอยมาแตะจมูกเมื่อได้กลิ่นก็เริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีเพราะมีความเชื่อว่าถ้าหากได้กลิ่นลักษณะนี้จะมีวิญญาณตามเมื่อถามสามีก็ไม่ได้กลิ่นจึงพยายามปล่อยผ่านจนกระทั่งเวลาประมาณ 2:00 น.ต้นฝันว่าได้พายายไปหาหมอที่โรงพยาบาลแต่ใบหน้าของยายเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ยายของตนเองตอนนั้นตนให้ยายนั่งรอคุณหมอก่อนซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลูกในท้องดิ้นจึงบอกยายว่าตอนนี้ดิ้นแรงมากจากนั้นให้ยายมาจับที่ท้องของตนซึ่งคุณยายก็โน้มใบหน้ามาก่อนที่จะกัดท้องอย่างแรงมากแต่ไม่มีเลือดเมื่อเราโดนกัดเราก็จะตื่นแต่ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้พูดไม่ได้เลยแม้จะพยายามสวดมนต์แล้วก็ตามตนจึงได้นึกถึงคุณตาที่เสียไปแล้วได้ตะโกนเฮือกสุดท้ายว่าตาช่วยด้วยหลังจากนั้นก็หลุดออกมาเมื่อหลุดออกมาตนก็ได้ด่าสาปแช่งอย่างหนักจากนั้นก็ไม่ได้ฝันลักษณะแบบนี้อีกเลยตอนแรกที่ได้กลิ่นหมากและกลิ่นยาหอมตนเชื่อเลยว่าน่าจะเป็นผีปอบเพราะเป็นคนอีสานและส่วนใหญ่คนในหมู่บ้านก็เชื่อว่ามีผีปอบจริงๆประกอบกับที่ผ่านมาแม่มักจะเล่าให้ฟังว่าที่บ้านมีผีปอบด้วยตามความเชื่อผีปอบได้กลิ่นเด็กมันจะหอมมากแล้วก็จะมากินลูกเราแม่จึงห้ามว่าหลังจาก2 ทุ่มหรือหัวค่ำก็อย่าออกจากบ้านซึ่งตนไม่ค่อยออกไปเลยแต่ว่าวันนั้นรู้สึกหิวมากที่ผ่านมาลูกคนแรกตนก็เคยฝันลักษณะกันที่ผ่านมาลูกคนแรกตนก็เคยฝันลักษณะคล้ายกันแต่เป็นฝันว่ามีหมาไล่ตามมากัดบ่อยมากแต่ไม่เคยเจอภาพชัดเท่านี้มาก่อนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทางครอบครัวก็ได้ให้ไปใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำและได้เอาใบหนาดมาปักไว้รอบบ้านและตนก็ห้อยพระตลอดและหลังจากนี้ตนก็จะไม่ออกจากบ้านตอนค่ำป้องกันเอาไว้ให้ครอบครัวสบายใจขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ